อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาเจอกันในเกม Minecraft หนึ่งจุดจุดจุดมึงจะตีทำไมวะ มึงจะตีทำไมมึงจะตีทำไมไอ้สัส อ่าแล้ว Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดไฟนะครับ <laughs> มีจุดไฟด้วยเออเจ๋งเลยอ่ะ ตัด
อ้าว
เอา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  เย้ เย้ ใครตายใครตายใครตาย
เอา
รายงานสถานการณ์ด่วนใครตาย
หนี
เชี่ย
หนีกูชิ
ไปแล้วหนี หนีหนี part แรกมาก็หนีเลยโหแม่งโคตรร็อกอะเป็นเรื่องอะไรที่ล็อกมากเลยแม่งโคตรล็อกเลยครับ
ยัง
<laughs> ขึ้นต้นไม้
โหลดไม่เสร็จเลยแม่งอยู่ดีตาย
ตอนนี้ขึ้นต้นไม้แล้ว ความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินอยู่ที่นี่แล้ว มาตัดไม้ต่อเดี๋ยวเฮ้ยหลบไปดิ
วางแบบ
รู้ว่าเปิด พี วี พี ยังจะมาบังอีก ตัดไม้ต่อเร็ว
นะ ตรงนี้แหละ
ตรงไหน
เฮ้ยที พี ที พี ที พี คุณป๊อปมาเดี๋ยวไม่รู้
ไม่ไม่
ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วเรียบร้อย
หนึ่งศูนย์ โอเค
อะไรอะ
เฮ้ยหลบหลบหลบ อยู่ไหน
เฮ้ยแมงมุมมา
อยู่ ตีมันตีมันตีมัน
เฮ้ย skeleton อยู่ข้างหลังเลย
เดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหนคิติคอนแม่งเลยครับ คิติคอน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 หน้าเป็นไงคิติคอนทีเดียวได้กระดูก
เอา เอา เอา
ไม่ได้ยินเสียง
คุณจะตีผมทำไมล่ะครับ คิติคอนคิติคอนคิติคอน
ซอมบี้เอ็น พี ซี ครับ
อีโยเฮ เราจะมาทำโต๊ะ crafting table
คุณแม็กข้างหลังคุณ
what เฮ้ย
มันมาแล้วอู้กำช่วยด้วยกำ
คิติคอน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 
อยู่ที่ต้อง ฟาดด้วยต้นไม้เอาเอา
คิติคอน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 
ถุย
คิติคอนเป็นไงเป็นไงเทคนิคการคิติคอนครับ
มาแบบเสี่ยวครับ
มาเราจะมาทำไอ้นี่ต่อเดี๋ยว
แล้วก็กลับมาปิดไมค์ต่อ
โหซอมบี้เต็มเลย
stick ตามด้วยที่ตัดไม้อย่างเร่งด่วนนะ น่าจะเห็นว่าผมเล่นเร็วไปหน่อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยสอนกันทีหลังนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะ เอ้ยมันมาอีกแล้ว
สมัยไหนแล้วใครก็เล่นเป็น
กำโทษโทษอ่ะมันบางคนอาจจะยังเล่นไม่เป็นก็ได้นะ ใครจะไปรู้ครับ
สมัยไหนแล้วสมัยไหนแล้ว
กูจะตายแล้ว ช่วยหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ซอมบี้เต็มตัวเลยให้เด็ก
ไม่
ลุมมันลุมมันเออ
ได้ปะ
ลำยำลุมยำไข่ดาวแม่งเลย
มีตายเด้อไม่มีที่ครับอ่ะ
จะเช้าแล้ว ความสุขของเรากำลังจะเริ่มต้นแล้ว
มึงมาทำไมมึงมาทำไม
เธอรู้บังมาเอ้ย
อ่ะเป็นไง
creeper
อย่าลากมันมานะครับผมขอร้อง
ไป ออกไป โอ้โห
โอ้
ชิบหายนี่ไงเป็นไงช่วยได้เยอะเลย เก็บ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  อุดไว้อุดไว้ อุดตึบ ตึบตึบ
คุณแม็กครับไปสร้างบ้านที่อื่นนอกจากตรงนี้เถอะ
โอ้
เอาที่มันห่างไกลจากตรงนี้นะฮะ
คุณแม็ก ผมเจอเกาะเจอเกาะเกาะที่ไม่มีต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอะ
เฮ้ยตามตามตามมาเร็ว
สักครู่นะขอปิดรูนี้ก่อน อ่ะปิดได้แค่นั้นอะปิดไว้แค่นั้นอะ
ด้วยดิ
ไหนอ๋อเกาะนู้นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ๆเร็วเร็วเร็ว เห็นแล้วเห็นแล้วไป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 
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย Enderman
เสียดายครับ crafting table
ไม่จะเปิด
เฮ้ยมันเป็นทะเลทรายอะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็อยู่ได้จริงไหม
มี monster เกิดด้วยอ่ะ
เอ้ยทำไมมันตีไม่ได้อะ โอ้โหกว่าจะตีได้
เอะ ฮะฮะ
โอ้ตรงนู้นก็เป็น
ทำไม
snow มีแต่ snow เว้ย
เอ๊ะทำไมเซิร์ฟมัน lag จัง
ตรงนี้เลยมันไม่เป็น snow
อ้าว
ใช่เซิร์ฟ lag มาก
เฮ้ย lag สุดๆ ไม่เคยเห็นเซิร์ฟที่
เอาแล้ว
lag กว่านี้มาก่อนแล้ว เหลือสามมัน โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นะ
คุณแม็กครับตตอนนี้คุณอยู่ไหนตอนนี้ผมมาที่เกาะใหม่เลยนะครับ
อ่าสักครู่นะครับ สักครู่สักครู่สักครู่เราจะตัดคลิปไปหาคุณวิทย์นะนะฮะ กลับมันกันอีกครั้งนะ คุณก็จะเห็นคุณวิทย์เขายืนยืนตีหลีสำหรับ crafting table สร้างเขาเราไปตัดไม้ต่อ
เดี๋ยวฟาดด้วยเลย
จะเห็นว่าหัวใจเหลือหลอดเดียวเหลือเหลือหัวใจสุดท้าย หัวใจนี้ไม่มีใครจองอีกแล้วครับ
เสี่ยวสุด
จะตีกันไหม
ๆแตงฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรแตงแตง
ฮ่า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 
ยุ่งไรทิ้งกันยุ่งไร
อ้าว
คุณครับ
ขอโทษครับ เออ
ไม่ต้องทีพีนะอยู่กับเด็ก
อ่าได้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  คุณเลือกเองนะครับ
ฟูด
เออเจอตรงตรงนี้มันก็เหมาะดีนะสำหรับการจะสร้างบ้าน ขวานฉะเลยนะขวานเฉาะเลย นี่ขวานเราก็มี damage เหมือนกันเนอะ เห็นได้ว่ามันไม่มี damage ล่ะ อืม คุณแน่ใจเหรอว่าจะสร้างบ้านตรงนั้นมันเล็กไปไหม มันเล็กไปไหม
ฮะ
จะสร้างจริงปะเนี่ย
ที่นิทาน
เออ
ขนแกะไม่มีเลย
โอ้ สักครู่เดี๋ยวไปจ้า กินไปแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะพอดี หนึ่งสอง โถ สามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหก
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดพอดีด้วย งี้งี้ งี้งี้งี้ งี้งี้งี้ อันนี้ประตูนะ ไม้ไม่พอดิ เฮ้ยมันวางไม่ได้ นี่เลย อ่ะ วิทวิทวิท ขอเนื้อหมูหน่อย ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย หิวแล้ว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  เผาสเต็กให้หน่อยดิ สามชิ้น เหลือไม้เนี้ยใช้ใช้ไปเถอะ ไม้เหมือนกันไม่เป็นไร ไม่พอ ทำไงดีไปตัดไม้ต่อดีกว่า ตุบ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  โอ้ต้นตรงนี้ต้นไม้เยอะจังเอ้ยดอกไม้เออ I have I have
ห้าครับอ้าวพอเปิดละ พอเปิดแล้วพอเปิดแล้ว
กูมีไม้
ช่วยต่อเติมให้หน่อยครับ คืนนี้เราจะมาสร้างบ้านกันสร้างบ้านเสร็จ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมกันนะ ว่าจะมีด็อกเตอร์คีปมาเปล่า ฮะ เดี๋ยวดิ ใจเย็น อืมสร้างบ้านให้เสร็จแล้วกันนะ แต่ตัดเป็นคลิปอื่นแล้วกันนะเนาะเนาะเนาะเพราะต้องไปหาเอ่อยังไงอะ ไปหา ขนแกะเออใช่ขนแกะขนแกะ อุ้ยอุ้ยใครเกิดอะไรขึ้นกระต่าย
เมาไม้
ใจเย็น มีไม้ไหม โอเคเออพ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 อ เอ้า ตรงนี้รั่วละตรงนี้รั่วละ
อืม
โอเค เฮ้ยไม้ไม่พอ ทำกล่องเดียวก็ได้อะ แล้วก็ทำประตูพอดีเลย เย็ดพอดีเลยอะ เดี๋ยวไปขุดทรายมาแล้วกัน เอามาทำกระจก ไม่ต้องถามว่าทำอะไรทำกระจก
<coughs> ทำ ที เอ็น ที ได้ไม่ใช่เหรอ
ทำได้ทำได้ ทำได้แต่ไม่ทำ เอาไว้เวลาว่างๆ จะมาระเบิดเซิร์ฟเล่นกัน
เล่นอีกแล้วเหรอ งั้นไม่ต้องสร้างเซลล์ระเบิดเลย
เจ้าเลย ไม่ดีมั้ง เฮ้ย อย่าทำเลยเชื่อดิ ไม้ไม่พอ ยังทนต่อไป ยังทำต่ออีก เผากระจกไว้แล้วกันนะ ไม้พอเหรอครับ อ่ะผมช่วยในแรงหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย ที พี หน่อยดิ
แล้วบอกจะอยู่กับเด็ก
อยู่ละขี้เกียจอยู่
ที พีอ่ะ
คุยไม่รู้เรื่อง
จะ ที พี อ่ะ เอ่อ
เออ
อ่า สำหรับ part นี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็ เอ่อ ใจเย็นแล้ว เย้ ใจเย็นแล้ว อ่ะ จะต่อยทำไมครับ จะมีเรื่องกับผมเหรอ คุณแน่ใจเหรอ จะมีเรื่องกับผมครับ อ่าช่าง
ทีพีไม่ ที พี ฮะจะทีพีไหม
ช่างคุณคัปเตอร์ไป อ่า เดี๋ยวสักครู่ครับ เออ เราก็จบค่ะ part หนึ่งเป็นเท่านี้ครับ บ๊ายบาย